ยิ่งไปใหญ่เดินบนน้ำดู เดินด้วย
เดินได้อะ มันไม่จมเลยค่ะตรงนั้น
เป็นหลุม
มันไม่ตื้นนะน่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โดนจิก อ่ะตรงนี้ลึกแน่เลยพี่ว่าตรงนี้ลึกมาก
โอ้ย
ได้ถ่าย
สิบจุดสิบห้าชั่วโมง แล้ว น้องอะไรนะ ไม่เคยนี่ชื่อน้องอะไรนะ
เป็นอะไรอ่ะ
แม่นึกว่าเป็นก้อนหิน นะอยู่ในอยู่ในหลังคา โอ้เนี่ยเขาเรียกว่าแรดขาว
แม่ต่อไปเราจะกลับ แม่ ต่อไปก็ต้องกลับแล้วเราจะเจอ
ตัวใหญ่มากไหม
แม่
หือ
รู้ไหมว่าเราจะเจอเสือด้วยนะ
จริงเหรอ
แล้วก็สิงโตด้วย
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยมันจะสิงเสือด้วยสิงโตด้วยโอ้ ก็ดูจะขาเลย กูลังตั้งต่อยมวยกัน
เนี่ยมันตัวใหญ่ไหมติชาดูสิ
ชาดูสิคะโอ้โ
ตัวใหญ่ป๊าป๊า
ใหญ่
ป๊าป๊ารู้ไหมอุลังอุตังต่อยมวยกันด้วย
ห
อืม
ตังต่อยกันมวย ไอ้นะคะดูกัน ป๊ามีอะไร
นู่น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 อยู่ในนั้นกว้างปลานู่นนะ
กวางป่า อิมพลาแบล็กบักนินไกลนู่น
กวาง
กินต้นไม้โอ้ ม้าลายมีไปทั่วเลย
ถ้ามีแพนด้าเราชอบ
แพนด้ามันต้องอยู่ในที่อากาศเย็นลูก
ไอศครีมด้วย
โอ้โห
ในนี้ไม่มีแพนด้าเหรอ
นี่ไงทิชานี่อะไรเนี่ยเขาแหลมมากเลย
อะไรนะ
อินพลาไหม เหมือน เหมือนวัว
เฮ้ยอุลังอุตังต่อยมวย อุลังอุตังต่อยมวยอยู่
เล่นน้ำยีราฟเล่นน้ำ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนก
Dolphin Dolphin
พี่ชอบ
ดูอะ เราจะได้รู้คร่าวๆว่าตรงนี้มีสัตว์อะไร
แต่พี่คิดว่า Safari World มี
สัตว์ตัวสัตว์ประเภทไหน
โอ้ดูนอนกองกันอยู่ในบ้าน
อยู่ร่วมกันได้
ชา เต็มเลยดูดิ
โอ
โอ้
้คืออะไรเนี่ย
ป้าแต่
ว้าวโอ้โหเขา มีทั้ง รุ่นคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นี่ มีรุ่นเด็กๆวัยรุ่นมีหลายมีหลายรุ่นเลยลูกอยู่ด้วยกันเนี่ย
ป้า
หืม
แต่ที่คิดว่าที่ Safari World ใหญ่กว่านะ
ใช่ป้าก็ไม่เคยมานี่ป้ามาครั้งแรกเคยมาครั้งแรกไงนี่
ใช่เยอะเคยมาครั้งแรก
ไม่ นะป๊าป๊า
ให้เลี้ยวซ้าย
ต้นน้ำมันตื้น
เข้าเขตอันตรายห้ามออกนอกรถ
อ๋อประตูไฟฟ้ากดรอสักครู่ กดรอนะฟ้าอย่าไปเดินชนเลยนะ นี่คือประตูไฟฟ้า จะเลือกไลออน ไลออน
ไลออน
เราจะเจอเสือด้วยนะฟ้า
เออนี่แหละเขาถึงบอกว่าห้ามลงจากรถ ไม่งั้นจะโดนเอามันไปกินโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้
โอ้ตกใจหมดเลย
ทดลองทดลอง เห็นไหม
ของจริงโอ้นอนอยู่ข้างรถ
โอ้โห
มีคนอยู่ในนั้นด้วยนี่
โอ้ ว้าวเดี๋ยวมันมันทักทายด้วยฮัลโหล
อันนี้คือตัวอันนี้คือเจ้าป่าเหรอ
ตอนนี้มันพักผ่อนใช่
ว้าว ว้าวว้าวเลย
โอ้โหทิชาดูลายมันสิ
มันอ้าปากอีกอะ
โอ้ยมันนอนกันอยู่นู่นไงลูก
ทำไมมันเดินช้าจัง
โอ้นั่นอยู่ในดงมันเลยนั่น เห็นไหมนะ
ไม่เช็คอิน
รู้ได้ไงอ่ะ บอกว่าไม่ใช่พี่บอกว่า
โอ้ยกี่ตัวนะทิชา
โอเค
อันนั้นเขาลงไปถ่ายกับอะไรวะ
อันนี้เข้ามากับรถ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแล
แม่ดูนี่
มันมีสีเขียว <laughs> รู้ได้ไงอ่ะ โอ้เมื่อกี้คนเมื่อกี้คนว่าคนปลาผักใส่แก้ม <laughs> โอ้ยอีกแล้วโดนอีกแล้ว
หาเล่นเกมกันเถอะ
ไอตอนที่อ้าปากรอนั่นน่ะโดนอ่ะโดนสองรอบแล้ว
มันตลกอะมันนอนเกม
โอ้ยกวางข้างหน้าเต็มเลยนะชา
โอ้ โห โอ้ โอ้กี่ตัวน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
วิชาเขามันงองอสวยจังเลย
ห้าหกเจ็ดแปด
ไหน
นี่ไง
เก้าสิบสิบเอ็ด
ที่มันเดินเนี่ยลูก
ที่มันมันหมุน
เขามันใช่งองอมันม้วนในข้างหน้า
สิบสองสิบสามสิบสี่
แต่กวางจะเป็นอะไร ระวังน้อง อันนี้คือตัวอะไร
แล้วทำไมเขามันงอ
อืม
ธรรมชาติสร้างมาเนี่ย
ก็ทำไมเขางอมาก
ไม่รู้
สายพันธุ์
มันเป็นอะไรมันไปชนเหรอ
ไม่มันธรรมชาติของมัน
โอ้โห งอขนาดนี้จะชนได้ไงอย่างสวยเลยอะ
นี่นกกระจอกเทศ นี่ไงลูก
มีนกด้วย แล้วนกมันอยู่ตรงนี้ได้ไง
อืมมันก็รวมกันนี่แหละมันก็เป็นเพื่อนกันโดยธรรมชาติมันอยู่รวมกันอย่างนี้แหละ
อยู่ด้วยกันได้ไงลูก ก็แม่ถึงบอกว่าให้สังเกตว่าสัตว์ประเภทไหนอยู่รวมอยู่ร่วมกันได้ อยู่กับเสือได้ไหม สัตว์พวกนี้ไม่ได้
ได้
อยู่กับสิงโตได้ไหมไม่ได
ได้้
อ้าวไปพร้อมไปเด็ก
เอาชา
พี่
ๆมานี่มามาหาลุงนี่
Jade, no me. Okay.
มาทำลงมาหน่อยลงมาหน่อยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ หืม
ให้โอเค
ทีชาเนี่ยกำลังว่ายมาทีชาเนี่ย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่การแสดงของโลมาโชว์ครับ Everybody please welcome. We have the three lovely dolphin and
เอาเอาเอาเดี๋ยวพี่แคนหลุดเข้าไปในนั้นเลย เดี๋ยวพี่แคนหลุดเข้าไปในนั้นเลย
อุ้มไปเลย อุ้มอยู่ไหน อุ้มอยู่ไหน อุ้มอยู่ไหน
อ่าอ่าสลับกันสลับกัน ดูจมูกมันดูจมูก
เขาชื่อว่าโลกขาว
สมเสร็จ ชื่อน้องยี่สิบยี่สิบ
มีกี่ตัวทีเคนับดูสิ
น้องยี่สิบ
อืม ลักษณะมันคล้ายอะไร นู่นสิไปเดินไปไปเลยจับมือกันไปสองคนเลย
ยีลืบพัน ยีเลิฟ
โอ้เป็นปลา
ให้อาหารได้ไหมอ่ะ
แล้วนี่มาดูมาดูก่อนมาดูก่อน
เขาไม่เอา
นี่นี่อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆเดี๋ยวมันกัด ที่ยินข่าวไหมอูฐมันกัดหูคนอ่ะ
怕唔怕？你喂唔餵啊？佢舐你嘅喎。
สีขนมันสวยไหมเค เหมือนจะแดงก็ไม่แดงจะส้มก็ไม่ส้มเหรอ เนี่ยจิงโจ้มันกระโดดสองขาดูขาหลังมันใหญ่ไหม กล้ามเนื้อแน่นมากเลย เหมือนคนเล่นกล้ามอ่ะ แปลงร่าง โอ้นี่ไงช้านี่ไงมันอยู่นี่
ปลากระเบนเหรอ
โอ้โหเจ้ากระเบนอะไรล่ะนี่เขาเรียกว่าอะไร
แดงอ่ะ ช้าง
เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
ช้างฉลาม
สิงโตทะเลป่ะ อันนี้ก็ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
คาปิบาร่า
อะไรนะ
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
เออ คา ปิบาร่า
ปลาร้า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 
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พ่อพี่ไปไหนพ่อพี่ไปไหน มันคือหนู
เพื่อนทิชาชื่ออะไรลูก เพื่อนทิชาชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
อันนี้มัน
เพื่อนทิชาชื่อแรดเหรอ
อ๋อตรงนี้ปิด ป๊าป๊าเสือดาว
เออ
เสือดาว
นี่มันเดินมาแล้วชามเดินมาแล้วนี่
ไหน
นู่นนู่นนู่น
เสือดาว
อืมนี่แหละเห็นลายมันสวยไหม
เสือดาวสวยเห็นไหม
เสือดาว
สวยไหม
เสือดาวมันก็จะเป็น
สวยจะไปล่าหน่อย
อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
แต่ถ้าถ้าเสือ
ดูท่า
แต่ถ้าเสือปกติมันจะเป็นแบบเส้นเส้น
ท่านั่งนี่ก็ ก็คือเสือเลย หางห้อย
เนี่ย อ้าวมันเห็น มันเห็นเหยื่อแล้ว
Finish action. เสียงปรบมือต้อนรับผู้เข้าแข่งขันหน่อยค่ะ วันนี้มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะ ทางด้านสีแดงชื่อว่าน้องเนื้อทอง ส่วนสีน้ำเงินของเราในวันนี้น้องมูมู เตะกันสามรอบพี่เทรนเนอร์บอก รอบแรกสีน้ำเงินของเราจะได้ลงเตะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดี หนึ่งศูนย์แล้วรวดเร็วมากเลยรอบแรกสีน้ำเงินทำสกอร์ไปได้แล้วไปดูต่อทางด้านสีแดงกันบ้างดีกว่า ว่ายังไง Red team on your come on one two three โอ้เฮ้ยค่ะเฮ้ยค่ะ ช่วยกันปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงได้นะคะสุดท้ายแล้ว ขอบคุณมากค่ะสำหรับเสียงปรบมือที่เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเรานะ และช่วงนี้จับตาดูที่ บุญชูของเรานะกำลังเดินออกมานั่นเองตรงกลางนะชื่อพี่บุญชู แล้วก็ของเพื่อนเขาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าเชือกนะ โอเคค่ะ One two and three ladies and gentlemen please clap your hands Thank you ขอบคุณค่ะ
โอ้ใช่เยอะแยะ
เดินไปเลยอ้วนเดินไปเลย
ยีเล็บ ยีราฟ
นำเลยนำเลย
แบ่งให้พี่ให้ให้ป้อนด้วยนะที่ชอบจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มแครอทกันลูก อ่า จิ้มหนึ่งชิ้น จิ้มแรงๆลูก น้องรอกินอยู่อ่ายื่นไป เออ
เนี่ยตัวใหม่นะตัวคอสูงๆเนี่ย
น้องตัวเล็กมาก
เนี่ย
วีวีวี
อืม ไม่ข้างนอกเลย
ถามว่าจะกินอะไรไหม
ไม่ กลับปะ สวยไหม สวยไหม
เนี่ยครับอยากดูตอนนอนอ่ะมันน่ารักขนาด ตอนนอน อุ้ยป๊าป๊า ไม่ใช่ตัวป๊าป๊าที่บ้านเรามีของเล่นตัวอย่างนี้ไหม
ใช่เป็นตุ๊กตาไง
ไม่ใช่ตุ๊กตา มันแข็งๆอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ที่มันตัวนอนๆเลยใช่ใช่ตัวเล็กๆอะนะใช่ใช่
น่ารัก ใช่ นึกว่าฉลาม
ไม่ใช่ฉลาม
ตอนแรกหนูเห็นหัว ตอนแรกตอนแรกหนูนึกว่าฉลาม ว่าฉลามอยู่ตรงนั้น
เดินมาเลยลูกเดินมา